Assalamualaikum. Hari ni kito mari tengok pohon jagung. วันนี้เรามาดูต้นข้าวโพด มาอัปเดตกัน มาอัปเดตต้นข้าวโพดกัน นี่ นี่โตแล้ว โตแล้ว สวย ลูกทุเรียนก็โตแล้ว ลูกทุเรียน นี่ต้องไปเสียบยอดอีก ต้องเสียบยอดอีก นี่ลำไย ลำไย ลำไยก็โตแล้ว นี่ข้าวโพด ข้าวโพด โอ้ย ทำไมต้นนี้ล้มเนี่ย ไม่มีไม้ ต้องไปหาไม้มาปัก FC ลองคอมเมนต์ดูนะว่ากี่วัน กี่วันกว่ามันจะโต กว่ามันจะได้กิน มาอัปเดต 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 พอก่อน อีก 2 วัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่ง อีก 2 วัน อีก 2 วันเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.